สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งค่ะทางช่อง YouTube ค่ะ Ford by เก่งกี้ค่ะ วันนี้นะคะเก่ง มาเสนอนะคะ เป็นตัว Ford Ranger ค่ะ รุ่น XLT นั่นเอง ตัวนี้นะคะเป็น 4 ประตูค่ะ เกียร์ธรรมดา ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 857,000 บาทค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้า 160 แรงม้า แรงบิด 385 นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะว่าวันนี้สุดหล่อนะคะ แต่งอะไรไปบ้างนะคะ บอกเลยว่าพี่ๆจะต้องชอบแน่ๆเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้เก่งแจ้งก่อนเนาะเดิมๆแล้วอะค่ะ ก็คือตรงรุ่นเขาเนี่ยจะเป็น XLT ของเราก็คือจะเป็นตัวยกสูงเนาะแต่ว่าอันเนี้ยลูกค้านะคะก็คือเน้นแต่งซิ่งนะคะ ก็คือจะทำการโหลดเดี๋ยวเก่งอธิบายชุดแต่งก่อนเนาะเริ่มจากที่กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ มาพร้อมกับตัวฟอนต์อักษร FORD แบบนี้เลย วันนี้ลูกค้าให้สีตัวอักษรนะคะ เป็นสีดำค่ะตัดด้วยขอบสีขาว มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดแสงสีขาวเช่นกันค่ะ ถัดมาค่ะเป็นครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟของเรา แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นค่ะ เก่งทำการนะคะ อัปเกรดไฟนะคะ เปลี่ยนเป็นไฟมัสแตง3ครีบแบบนี้ค่ะ รวมถึงวงแหวนด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะลูกค้าเลือกเป็นวงแหวนสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วด้านในเห็นไหมเอ่ยลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วตัวนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสีฟ้านะคะ สวยงามมากๆเลย พร้อมกับไฟ daytime แบบนี้นะคะ เป็น step แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้ทำการโหลดนะคะ 3 นิ้วด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบการแต่งอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดนะคะชอบนะคะ ก็สามารถนะคะเป็นอีกหนึ่งแบบนะคะ การแต่งได้เลย ในส่วนของล้อบ้างค่ะ บอกเลยว่าล้ออันนี้นะคะ ก็คือแบบว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ ล้อค่ะเป็นขนาด 18 นิ้ว ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 255 ค่ะ 50 R18 นั่นเองนะคะ เป็นแม็กและยางแบบนี้เลยพี่ๆสามารถเลือกแบบยางและแม็กได้นะคะ ถัดมาค่ะเป็นกันสาดนะคะ กันสาดแท้นะคะ ตรงรุ่นเข้ารูปแบบนี้เลยค่ะ ความเข้มของฟิล์มคันนี้เลือกเป็น 60% รอบคันนะคะ สามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้นะคะ อันนี้ก็ให้ดูมิตินะคะของตัวรถเนาะเบารองมือเปิดค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ นี่เลย องศานะคะ เวลาโหลดมาแล้วเนาะด้านหน้าที่เก่งแจ้งไปค่ะ ก็คือโหลดลง 3 นิ้วนะคะ ในส่วนของด้านท้ายบ้างค่ะ ด้านท้ายตัวนี้ค่ะทำการโหลดลงนะคะ 5 นิ้วด้วยกันนะคะ บอกเลยว่าสายซิ่งต้องชอบแน่ๆเลยสำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็ด้านท้ายค่ะที่เก่งเพิ่มเติมจะเป็นครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟของเรามากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเก่งให้ดูรอบคัน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่น 4 ประตูนะคะ ตัวนี้รุ่น XLT นะคะ ส่วนใหญ่พี่ๆก็จะเห็นแบบแนวการแต่งนะคะสำหรับรุ่น XLT ก็จะเป็นแนวออฟโรดเนาะวันนี้นะคะ พามาชมนะคะสำหรับเอาใจสายซิ่งบ้างเนาะในส่วนของหน้าจอค่ะ ภายในตัวนี้นะคะ หน้าจอของเขามาอยู่ที่หน้าจอ 8 นิ้วอยู่แล้วนะคะ เมนูภาษาไทยนะคะ รองรับในส่วนของ Android Auto และ Apple CarPlay ค่ะ แล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉิน 1669 ให้ด้วยนะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ เก่งฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Ford Ranger XLT ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ถ้าพี่ๆชอบนะคะ Ford Ranger หรือ Ford Everest สามารถทักทายสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ช่องทางการติดต่อเก่งขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ แล้วก็ฝากช่อง Channel YouTube เก่งไว้ด้วยค่ะ Ford by เก่งกี้นะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งค่ะ วันนี้ขอพาสุดหล่อไปส่งมอบก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย